ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
สมัยก่อนมันมันก็มีเนี่ยเครื่องจักรเครื่องมือ แต่มันเครื่องจักรเครื่องมือที่เก่า
อืม
เก่าไม่ว่ากินน้ำมันเยอะ
อืม
กินน้ำมันเยอะไม่ว่าสร้างมลพิษมลภาวะเยอะเรื่องเรื่องไอทรงไอเสียอะไรเงี้ยนะแล้วพอผมเข้ามาเนี่ยเราก็คุยกับวิศวกรทีมงานน้องๆทุกคนเนี่ยว่าเอ้ยต้องออกแบบใหม่ต้องออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ กำหนดเครื่องยนต์ที่เผาไหม้แล้วเอ่อไม่เป็นมลภาวะต่อแล้วก็ได้เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้น
อืม
แทนที่ว่ารถแมคโครเนี่ยของเก่าเนี่ยทำงานวันหนึ่งเนี่ยเต็มวัน เจ็ดชั่วโมงครึ่งเนี่ย กินน้ำมันไปสองร้อยลิตร
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเครื่องจักรพวกนี้ แมคโครใหม่ที่ที่ที่จัดหาซื้อมาใหม่เนี่ยกินทำงานเท่ากันกินน้ำมันแค่ไม่ไม่ถึงร้อยลิตรอะ
อืม
ครึ่งถัง อะไรเงี้ยหรือไม่ถึงครึ่งถังเลยซ้ำไป เพราะงั้นเนี่ยสิ่งนี้ที่เรา พวก ภาคภูมิใจ
อืม
ภาคภูมิใจว่าเออเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องที่คิดหวังก็คือ ในอนาคต พวกน้องๆที่อยู่เป็นวิศวกรในเครื่องมือ เราก็อยากให้เขา คิดอย่างนี้แล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์อย่างนี้ไปแล้วก็สร้างอะไรที่มันมีคุณค่าทางสังคม ที่มีคุณค่าทางให้กับประชาชนพี่น้องได้ใช้นะ
อืม ทั้งประหยัด
ทั้งประหยัดทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มศักยภาพเต็มประสิทธิภาพนะครับ
และสิ่งแวดล้อม อืม อืม
แล้วก็ ผมเองก็ไม่ได้มาเป็นตรงนี้นาน เราก็มีวันที่จะต้อง หมดวาระหรือเกษียณไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เราก็อยากให้วัฒนธรรมความคิดความอ่านวิธีการทำงานให้เหมือนอย่างเงี้ยแล้วก็พัฒนาขึ้นได้ดีขึ้นอีกก็ฝาก เพราะเนี้ยเราก็คาดหวังเงี้ยนะ
คือผ่านผ่านมาเห็นองค์กร
แต่แต่ว่าบางบางครั้งเนี่ยมันก็มันก็มันก็ลำบากเพราะว่าปัจจัยการทำงานแต่ละปี
ครับ ครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยของผู้นำเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
นะ มันเราเองก็อยากจะ คือเราเองเนี่ยเราคิด เราว่าเราคิดดีอะ
อืม
แต่คนอื่นที่ก็มองต่างกับเราเขาก็หาว่าเรา ทำ ไม่ถูกถูกใจ ใช่ไหมก็เป็นเรื่องปกติเรายังไม่รู้ทำไง
ครับมองคนละมุม
แต่ว่าสิ่งที่ ผมรับรู้ได้ด้วยตัวผมเองก็คือ ทีมงานผู้ใต้บัญชาทั้งหมดและน้องๆหมดผมว่าน้องๆเข้าใจ
อืม
แล้วก็รับรู้ได้ว่า
อ่าอ่าอ่า
เจตนารมณ์วิธีคิด ความมุ่งหวังตั้งใจของผมเป็นไงอันนี้ผม
อืม
ผมถือว่าผม สำเร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อ่าใช่เพราะเขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ทำแค่ไหนยังไง
อืม
เนี่ยเรา happy แล้ว
อืม
นี่คือสามารถแมคโครอย่างที่ผอบรรพตไปโชว์ก็คือตัวนี้ไงใช่ไหมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย
อ่า อ่า ลงน้ำได้
ลงน้ำได้พอลงน้ำได้แล้วขึ้นบกได้ด้วยตัวเอง
อืม
ขึ้นบกได้ด้วยตัวเองแล้วก็ เดินได้ด้วยอาจจะเดินไม่เร็วนะแต่ว่าเดินบนถนนลาดยางก็ถนนไม่พัง
อ่า อืม
นะลง slope คลองก็ลงได้ นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ปัญหาของประเทศไทยเดี๋ยวนี้ในการ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำไม่ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชที่หยั่งรากลึกหรือ
ครับ ครับ
ผักตบหรือสับปะรังเคอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในคลองและมันขวางทางน้ำเนี่ย
อืม
เราสามารถเอาตัวนี้ไปทำได้ทั้งน้ำตื้นน้ำน้ำแห้งน้ำแล้งทำได้หมด
แสดงมันไม่ต้องลง ลงโป๊ะแล้วใช่ไหมไม่ต้องลงแล้ว
ไม่ไม่ต้องลงโป๊ะตัวมันตัวมันช่วยเองได้แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ตัวมันช่วยตัวเองได้ อ่า
ตัวเนี้ยคือเราต้องการให้เดินในคลองนะเพราะอะไรเพราะฝั่งคลองสองฝั่งเนี่ยเนี่ย
อืม
ชาวบ้านเกษตรกรเขามาบุกรุก
อืมใช่ใช่
แต่อาจจะไม่บุกรุกถือกรรมสิทธิ์แต่บุกรุกในลักษณะมาปลูก ผักปลูกพืชบนคันคลองริมคลองนะซึ่งมันมีพื้นที่ที่ทำปลูกได้นะ
อืมอืม ครับ
ก็ถามว่าดีไหมก็ดีเพราะงั้นผมก็เลยออกแบบหาเครื่องจักรเนี้ยมาเยอะๆเพื่อจะได้ลงไปลงลงคลองเลยไม่ต้องแต่ถ้ามีแมคโครตัวเดียวเนี่ยเราก็ยืนบนคันคลองแต่ยืนคลองก็ไม่ได้เราก็ต้องเอาเครื่องนี้ลงในคลอง
อืม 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 อืม
แล้วขุดได้เต็มศักยภาพด้วย
อื
เนี่ย
ม
ผมว่ามันมีประโยชน์ผมว่า ผมว่านะไอ้หน่วยงานอื่นๆก็ควรจะมีบ้างแต่ว่ากรมชลเราเนี่ย เรามันจอมยุทธเรื่องเครื่องจักรอยู่แล้ว ในประเทศไทยนี่ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีหน่วยงานไหนที่มีเครื่องจักร
อืม
หลายๆชนิดที่ทำงานให้กับพี่น้อง
แล้วอย่างนี้ทุกทุกส่วนบริหารเครื่องจักรกลเนี่ยมีไหม
ชาวบ้าน มี มี อย่างน้อยคนละสองสามตัวมี
มีหมดนะ โอ้เหรอครับ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยนะเป็นเครื่องสูบน้ำหอยโข่ง ที่ออกแบบใหม่
อืม
ออกแบบใหม่ เอ่อข้อดีของเครื่องสูบน้ำ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้และแบบนี้เนี่ยก็คือหนึ่ง กินน้ำมันน้อยมาก กินน้ำมันน้อยมาก
อืม
แล้วเป็นเครื่องยนต์ที่รักษา ระบบเขาเรียกอะไร อากาศอะ
อ่าเอ่อสิ่งแวดล้อมมลภาวะ
สิ่งแวดล้อมเออใช่
มลภาวะได้
รักษามลภาวะตอบโจทย์ว่าไม่เป็นมลไม่เป็นมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมนะ
อืม เอาแล้วควันมันไปไหนอ่ะอืม
ควันมันก็ไปนะแต่ว่ามันเป็นมันใช้เครื่องยนต์แล้วใช้น้ำมันที่ไม่มี
น้อย
ไม่
อ๋อ
ออกออกซิเจน
อืมอืม
น้อยมากอ่านะเผาไหม้บดจดอะไรเงี้ยนะอ่า
อืมอืม เผาไหม้
แล้วแล้วสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน้อยมากนะครับ เรื่องเรื่องถัดมาก็คือ เครื่องสูบน้ำเนี้ยเราสามารถยกอย่างนี้ไปเลยนะแล้วก็หิ้ววางแล้วก็ต่อท่อ
หิ้วได้เลย
อันนี้เครื่องน้ำหอยโข่งอ่า แล้วเนี่ยเราเราซื้อมาใหม่แล้วตรงนี้ประสิทธิภาพในการสูบเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้ำที่ออกไปท่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
แล้วเป็นเป็นนำเข้าจากยุโรปเลยนะตัวนี้ นี่เป็นเครื่องน้ำสูบน้ำนำเข้าจากยุโรปเลย
แล้ว มีหลายตัวไหมฮะ
ซื้อมาล็อตนี้ประมาณสัก ห้าสิบตัว
โอ้
จะมีสองขนาดสิบนิ้วกับสิบสองนิ้ว
อ๋อ
อ่าเอาแปดแปดนิ้วด้วยแปดนิ้วด้วยแปดนิ้วประมาณสักสิบกว่าตัว
หมายถึง หมายถึงไอ้เส้นผ่านศูนย์กลางนะ
ใช่
อ๋อ อืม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 
เพราะงั้น น่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำที่ดีที่สุดณเวลานี้ของโลก
อืมครับครับ
นะฮะในในในรูปแบบของเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งนะ
อ่าอ่า แต่แต่ที่ออกออกไป กับผมยังไม่เคยเจอ
แบบนี้
อ่า
นี่ไปดูเลยที่อยุธยาเนี่ย
อืม
ปีที่แล้วไปช่วยภัยแล้งเยอะมาก
อ๋อเหรอฮะ
อืมที่อยุธยา ที่ลพบุรีที่อยุธยาที่
อืม
เนี่ยเราไปช่วย
ครับอืม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ